สอง
แล้วพาท่านมาอยู่ที่อังกฤษครับ สิ่งมหัศจรรย์ที่ โลกใบนี้ได้สร้างสรรค์ขึ้นมา แต่อันนี้สร้างสรรค์โดย บอสใหญ่ของเราเอง ขอบคุณดร.บาจินเอมนาวครับ ที่สร้างสิ่งดีๆแบบนี้ครับพาท่านมาอยู่ที่ Carhenge ครับ
เฮ้ย
เรารู้จักกันแต่ Stonehenge ใช่ไหมนี่ Carhenge
เออ เรามาไล่ตั้งแต่วงนี้ได้ไหมมีรถอะไรบ้าง
เริ่มนี้มาตามเข็มนาฬิกานะ
อ่า
รถตู้ไฮเอท เอ็กอุ้ยล้อ
เฮ้ย <laughs>
แอคคอร์ดตาเพชร
ล้อสวยนะ
ล้อ OZ นะเนี่ย
เหมือนอัลฟาเลยอะ ข้างบนคืออะไรอะโอเปิลป่ะ
โอ้ ข้างบน Opel Astra เฮ้ย นี่ Ford Total Snack ดิ
ตะโทษแดก
Ford
อ๋ออันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ใช่ไหม
อ๋อ นี่เขาปิดเขาดึงมือเปิดออกเลยนะ
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวดินี่รถอะไรนี่ Mark II
เออ
โลโก้นี่มีราคาแล้วเนี่ย
Mark Two
โลโก้นี่มีราคาเนี่ย
ปึ๊กเลยปึ๊กเลย
ปึ๊กได้
ปึ๊กดิ
คลิปหลักฐานอยู่นี่
เอาโทษทีลืมอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ฮุนได
เฮ้ย
รุ่นไหนวะ
สวยนะ
นี่ฮุนได
สามประตูนี่ดีกว่า Carhenge ข้างหลัง
อันนี้เหรอ อันนี้เอาติส
ไม่ใช่ไหมซูซูกิ
ซูซูกิว่ะ ไม่มีเครื่อง นี่รถยังใหม่อยู่ถังน้ำมันใหม่กริบเร็วดิ
เออ
ข้างบนอะไรอ่ะ
ถอยต้องถอย แชมป์อะ
มาสด้าแตงโม
แตงโมเหรอ เฮ้ยโอ้โห
นุ่นโฮเดน นี่โฮเดนอันนี้
ฉันเหยียบปะ
ดัสสันช้างเหยียบ นี่ E39
นี่ไง เฮ้ย
นี่ E39
เฮ้ยโอ้โหเบนซ์
เบนซ์ทับ8
เออ
อันนี้ฮุนไดคานิวาลเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย แก๊ง
รถมึงเปล่ารถมึงเปล่าตูน รถมึงเปล่า
เออ
อันนี้อีซูซุ
ทีฝ่า
เปิดได้ปะวะมึงก็เปิดได้ปะ
ไม่รู้เปิดมันมีตัวอะไรโผล่มาหรือเปล่าไอ้เปิดไม่เท่าไหร่หรอก
เขาถอดก่อน
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ ย โลสลอยฝังดิน
เดี๋ยวนี่จริงเหรอ
นี่เขาเฉือนหรือว่าไงวะ
นี่โรลส์รอยนี่ เปิดดิเปิดตูกลัวตูนไม่ได้กลัวอะไรกลัวมันมีตัวอะไรโผล่มา
เปิดไม่ได้
เฮ้ย
นี่เขาฝังมันตัดครึ่งหรือฝังจริงอ่ะ
ฝังเว้ย นี่ไงอ่ะไม่เชื่อพี่ลองยืนนี่เลย
เปิดได้เนี่ย อ๋อข้างในไม่มี
เฮ้ยฝังไว้พี่
ฝังจริงว่ะ
นี่ไง
นี่ไงฝังจริงฝังจริงพวงมาลัยอยู่ข้างในครบเลย
เหรอ
เออ ยิงฮะ
โอ้โห ไม่คนขับเขาเมาอ่ะ นี่โรลส์รอยนะ
โรส ชาติหนึ่งไว้กูขอเหยียบโรสลอยเนี่ยวะ
เฮ้ยโอ้โห แล้วโรลส์รอยเนี่ยผมรู้เลยรถใคร
รถใคร
เอ้าจะมีใครอ่ะท่านประธานเราไง
ก็ไม่รู้เขาฝังแล้ว
<laughs>
เบนหางปลา
โอ้โหหาให้เต็ม
เนี่ยเปอร์โยทั้งคู่เลยเนี่ย
ที่เป็นกระบะใช่ไหม
ไม่ใช่ดัสไม่ใช่ช้างเหยียบนะนั่นก็เปอร์โยนะ
อ๋อที่เป็นกระบะป่ะครับ
ใช่ใช่นี่เปอร์โย
หายาก
สนที่ผายเรา
เฮ้ยโอ้โหถอยมามันที่ต้องถอยมาหน่อย
รถออฟฟิศเราคันนี้ชัวร์
นู่นเมา
รถออฟฟิศเราแน่
ออฟฟิศเราอยู่ที่ฝรั่งเศสนะ
ซีตองอันนี้คานิวาล
โอ้โห
วอลโว
โอ้โห
XC
สวยอยู่เลย
อันนี้เบนซ์190
ใช่ไหม
ใช่190หรือว่า124วะ
เปิดทุกคันเลย
เปิดได้ไหม
พี่กู เฮ้ยโอ้โหพี่ ทางบ้านเมื่อกี้เห็นเขาบอกแวบๆมา
อะไร มินิปาเจโร่
โอ้โห
ไมตี้
เดี๋ยวเอาอีกแล้ว
นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่123เหรอ เฮ้ยแล้วมันไม่ได้ดัดด้วยนะ
เสียวอย่างเดียวคืองูไม่โอ้โหแห่ เออ ลองเข้าไปนั่งแล้วถ่ายรูปป่ะ นี่ในแก๊งพี่แป๊ะ
นี่รถพี่แป๊ะรถในฝันพี่แป๊ะเขา
แก๊งพี่แป๊ะ แก๊งพี่แป๊ะ
รถในฝันพี่แป๊ะเขาโหนี่เขาทำเป็นเงาไงซันนี่ทั้งคู่
อุ้ยแชมป์ เอาเป็นเงาฮะ เอาซันนี่ เฮ้ยโอ้ เฮ้ยที่ไหนเนี่ยที่ไหนเนี่ย
สนามกอล์ฟ Blue Sapphire
สนามกอล์ฟกลางปีดิ
ก็ Blue Sapphire กลางปีไง
อ๋อ
Blue Sapphire กลางปีกอล์ฟคลับ DX E Car
ที่จริงเราได้นะ
ใช่
<laughs> ได้นะคนนี้ก็ได้นะ
เนี่ยได้ นู่นข้างบนหายากมาด้า
โอ้โห เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
คู่
อันนี้หาไม่ยากพี่
อันนี้หายาก
เอ้า
กูจะเสียว
เออกวงงูอ่ะมันออกมา เชี่ยแจ๋วว่ะ
เฮ้ยมีกล่องว่ะอัพ มันอยู่นี่แหละ
ถ้าประธานให้เราก็ได้นะ <laughs> เรามาทำต่อก็ได้
มีแอนติน่า pop-up
อ่า
นั่นก็หายากนะมีดีแม็ก
อ่า ไหน
นี่ดีแม็ก
โอ้โหขวัญใจเลยนะ
นี่ดีแม็ก
นี่เดอะฮัก
เนี่ยดีแม็ก
อืม <laughs> ชอบจริงๆเปิดทุกคัน โอ้โห อะไรครับ
นี่มาด้าอันนี้โตโยต้าโคโรนา
อืม
มันซิ่งได้ดูพ่อ
เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงอยู่ในฟอสซิล
ซิวชอบ
โอ้ที่นี่แปลว่าเขาชอบรถเนี่ย
E30
อ๋อนู่นไง
E30 นะเว้ย
ร่องรอยอารยธรรม ถังน้ำมันป่ะ
ด็อกเตอร์ครับเฟืองท้าย
น้ำมันเฟืองท้าย โอ้เพิ่งเคยไปกวด
เฮ้ยโอ้โหนี่หายากปีกล้วยหายากปีกล้วยแวน นี่เครื่องแล้วนี่กล่องไม้ขีด นี่รถหายากนะเลยเนี่ย
ถ้าประธานเรารถเยอะไอ้เตรียม แล้ว
เตรียมฝัง
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
แล้วพี่โจ
เอ้า
เรา แต่คันนี้ชอบอ่ะเอาลงมาแล้วป่ะ
เออโหจบเลยเนี่ยหล่อ
คันนี้ดีอ่ะคันนี้ดีเลยอ่ะ
เนอะ
505
ก็มาเที่ยวกันได้นะ
นี่เซียสนี่แอคคอร์ดตัวเก่า นั่นโตโยต้า อันนี้อัตติมาป่ะ เนี่ยอัตติมาป่ะไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจอันนี้อ๋อเตรียมฝัง
นี่ซันนี่ เตรียมฝัง
อ๋อมีอาร์ตคาร์
นี่อาร์ตคาร์เป็นอัตติมา อุ้ยเอาดี้
เออโอ้โห
E46
ออดี้คู่เลย
เออดีหมดเลย มาเที่ยวกันได้นะครับสนามกอล์ฟกลางปีกอล์ฟคลับอยู่ที่บ่อพลอยท่านก็มาเที่ยวกันได้มีสนามกอล์ฟอยู่ด้านในแล้วนี้เป็นลานออฟโรดนะครับวันนี้เราขับรถผ่านมาเรามาเที่ยวเล่นก็สนับสนุนการเดินทางครั้งนี้โดยผลิตภัณฑ์ยาง โตโยไทย
อืม
สนับสนุนการเดินทางครั้งนี้นะครับกับรถ ที่ใส่ยางรุ่น Open Country
เอาสายอินเดีย
สายอินเดีย Open Country
นี่เดี๋ยวเราเอาคันนี้ไปลุยกัน
เดี๋ยวตอนนี้เลย
นี่เลย
เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปลุยกัน
อ่า
ไป
ครับปะ